ครับอย่างที่เรียนไปครับว่าแต่ละคนมีคุณลักษณะหรือมีบุคลิกลักษณะที่ไม่เหมือนกัน บางเรื่องตัวเองทำได้ดี บางเรื่องตัวเองอาจจะยังทำได้ไม่ดี สามารถพัฒนาได้ครับ แต่บางคนก็อาจจะใช้จุดเด่นของตัวเองในจุดนั้น แล้วก็บางจุดก็หลีกเลี่ยงไปก็ได้ครับ เพียงแค่ว่าอยากให้เห็นภาพว่าเราสามารถพัฒนาได้นะครับ ทั้งหมดเป็นเรื่องของ skill หากเรา practice อยู่เรื่อยๆ ก็จะทำให้เราสามารถใช้คุณค่าของเราอย่างเป็นอัตโนมัติมากขึ้นครับ ทักษะแรกคือเข้าใจตัวเองครับ เข้าใจตัวเองคือทุกครั้งที่เราให้บริการเราจะเข้าใจว่าเรากำลังใช้ value ตัวไหนนะครับ เราใช้ value ของการรับฟัง เราใช้ value ของการเข้าใจอีกฝ่ายหนึ่ง เราใช้ value ของการสร้างสมดุลระหว่างความต้องการลูกค้ากับกฎระเบียบของบริษัทนะครับ เข้าใจตัวเองว่าเราเป็นคนแบบไหนนะครับ เราก็อาจจะต้องทิ้งถ้าคุณลักษณะหรือคำพูดแบบนั้นไม่สอดคล้องกับบทบาทหน้าที่ของเราตอนเป็นผู้ให้บริการนั้น ตัวนี้เราก็สามารถที่จะเรียนรู้และเข้าใจตัวเองเขาเรียกว่า self awareness ตระหนักรู้ตัวเองอยู่ตลอดว่าเราเป็นคนแบบไหน และก็หลีกเลี่ยงการใช้ถ้าไม่สอดคล้องเหมาะสมกับสถานการณ์นั้นๆ การมีมนุษยสัมพันธ์ครับ อันนี้ก็เป็นทักษะทั่วไปครับ การมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีไม่ใช่เรื่องของการที่เราเข้ากับใครก็ได้ครับ แต่เป็นเรื่องของการที่เราทำให้เขารู้สึกว่าเราเข้าใจเขาอย่างแท้จริง และให้เขาเป็นบุคคลสำคัญครับ งั้นการมีมนุษยสัมพันธ์คือเขาเกิดความรู้สึกที่ดีที่รับบริการจากเราอยู่ เขารู้สึกดีที่เรากำลังพูดคุยกับเขา เขารู้สึกมีความสุขที่กำลังสื่อสารและรับบริการจากเรา นี่คือการมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ค่อยๆฝึกครับ ท่านก็จะกลายเป็นธรรมชาติของตัวท่านครับ จัดการอารมณ์เชิงลบ ไม่มีใครอยากจะหงุดหงิดหรอกครับ ไม่มีใครอยากจะแสดงวีนออกไปหาลูกค้า เพียงแค่ว่าการจัดการอารมณ์เชิงลบเป็นเรื่องของการตระหนักรู้อารมณ์ของตัวเองที่กำลังแสดงออกไปที่เป็นเชิงคำพูดและพฤติกรรมนะครับ และก็เข้าใจความคิดความรู้สึกของลูกค้าในเชิงของอารมณ์ลูกค้าครับ ปรับจูนครับ บริหารจัดการไม่ให้ออกไปในจุดที่เป็นการขัดแย้ง งั้น อี คิว คือความฉลาดในการจัดการอารมณ์ตัวเองคือเราสามารถที่จะเปลี่ยนโฟกัสครับ ไม่ได้มองลูกค้าด้านไม่ดี และไม่กังวลกับสิ่งที่ลูกค้ากำลังรู้สึกไม่ดี เพราะเราเชื่อมั่นว่าหากเราค่อยๆสื่อสาร เราค่อยๆสร้างความสัมพันธ์ที่ดี เราก็จะสามารถให้บริการลูกค้าเกิดความพึงพอใจในตอนสุดท้ายได้นั่นเองครับ มีทัศนคติเชิงบวกครับ อันนี้คือการจับถูกครับ มองด้านดี คิดด้านดีทั้งกับตัวลูกค้ากับตัวเราและก็กับองค์กร อย่าเพิ่งจินตนาการความกลัว อย่าเพิ่งจินตนาการผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นว่ามันคงไม่ดี ลูกค้ามาอย่างนี้เราไม่สามารถ support ได้แน่ สุดท้ายลูกค้าต้องไม่พอใจ การที่ลูกค้ามาอย่างนี้โอ้โหหน่วยงาน support ไม่สามารถทำได้แน่เราไม่รู้จะทำไง อย่าเพิ่งกังวลครับมองด้านดีก่อนครับบางครั้งอาจจะเป็นแค่การรับเรื่องแล้วก็ค่อยๆนำมาบริหารจัดการ ทักษะเหล่านี้ก็เป็นทักษะที่ทุกคนคุ้นเคยอยู่แล้วครับหากท่านเชื่อมโยงกับสิ่งที่ท่านได้เรียนรู้มาและพัฒนาตัวเองตามทักษะเหล่านี้ก็จะทำให้เราสามารถทำงาน ในฐานะผู้ให้บริการด้วยการมีคุณค่าที่ดีอย่างเป็นอัตโนมัติและเป็นธรรมชาติในที่สุดครับ